สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะครับ เวลาที่เราจะกินลำไยนะครับ เป็นเคล็ดลับที่ สอนมาตั้งแต่สมัยอาม่าของผมนะครับ บอก แม่มาแล้วก็แม่บอก สอนผมต่ออีกทีนึงนะครับ ก็คือให้เรา เอาลูกลำไยมาแช่ น้ำเกลือก่อนนะครับ แล้วค่อย กิน จะทำให้ไม่ร้อนในนะครับ เวลากินแล้ว ซึ่งผมนั้นลองทำ มาหลายครั้งแล้วนะครับ ได้ผลครับ เคยกินลำไย ประมาณโลหนึ่งคนเดียว ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เจ็บคอ โดยที่ ลำไยเราก็จะเด็ดเป็นลูกๆออกจากกิ่งให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยว ก็จะนำมาใส่ใน กะละมังนะครับ ก็เติมน้ำให้ท่วมเลยนะครับ ให้ท่วมลำไยแล้วก็ เอาไปแช่เย็นเอาไว้ เวลากินก็ สามารถ กินได้เลยนะครับ โดยที่ รสชาติข้างในก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แกะเปลือกนะครับ สูตรนี้เป็น เคล็ดลับที่ภูมิปัญญาของคนโบราณ สุดยอดจริงๆครับ เสร็จแล้วนี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ในตู้เย็น ครับ ก็ ลองนำไปทำ กันดูนะครับ ผมทำกินเองมา ตลอดแล้ว มันได้ผลจริงๆนะครับ คือกินแล้วมันจะไม่ หวานแสบคอหรือว่าเจ็บคอเพราะ ร้อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าลำไยมันมีพิษร้อนนะครับ ผมเคยกินคนเดียว หนึ่งกิโล ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก้าวเท้าเล่าความด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน ขอบคุณครับ